วิวสวัสดีครับทุกคนวันนี้ทาง Red Magic ส่งพัสดุปริศนามาให้ผมนะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆเป็นมือถืออย่างแน่นอนนะวิดีโอนี้มาแกะกล่องกันนอกสถานที่นิดนึงครับตอนนี้อยู่แถวทะเลครับทะเลใจแม้ชีวิตได้เอ้ยไม่ใช่มาบอกคอแตกจริงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับและแน่นอนครับถึงแม้ว่าเราจะมาแกะกล่องกันนอกสถานที่แต่เราก็จะไม่ลืมนำสิ่งนี้มาครับนี่เป็นมีดที่เราพกไปไหนมาไหนตลอดเหมือนคนบ้าพกมีดปอกผลไม้นะเดี๋ยวเอาซะหน่อยละกันมาเราขอแกะกันเลยดีกว่านะครับเอ่ออ่ายังไงดีวะเนี่ยเอ่อเอ่อเดี๋ยวจะจิ้มข้างหลังดีกว่ามั้งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคข้างหลังดีกว่าโอเค <laughs> ก็เหมือนผมไม่เคยแกะมาก่อนนะครับจิ้มเข้าไปปั๊บนี่สินะคือสัมผัสของมีดที่มันไม่คม <laughs> โอ้โหจะตัดนิ้วขาดไหมเนี่ยเออจะตัดนิ้วทำไมแต่จากที่เดาๆนะครับผมคิดว่านี่น่าจะเป็น Red Magic 6R นะเพราะว่าชาวบ้านเขาได้ Red Magic 6s กันไปหมดแล้วโอ้โหห่อมาอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับถึงแม้ว่าผมจะทำตกไปประมาณ สี่ห้ารอบแล้วก็ตาม <laughs> แม่ก็โยนเล่นไงนะครับคุกคุกคุกไปมานะเออแต่ว่ากล่องนี้ดูแตกต่างจากปกตินะครับนี่ไงนี่ไงทุกคน Red Magic หก Racing นี่ตัว R มันย่อมาจาก Racing นะครับเออมาขอแกะกันต่อเลยแล้วกันนะครับจะจิ้มยังไงดีเออเอาเอาอย่างนี้แล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันโอเคและนี่ก็คือหน้าตาตัวกล่องของ Red Magic หก Racing นะครับโอ้โห เอาจริงมันแปลกมากเลยนะครับมันไม่เป็น Red Magic ที่ผมคุ้นหน้าคุ้นตาปกติมันจะเป็นกล่องยาวๆใหญ่ๆอวกาศดูการ์ตูนดูอนิเมะมังงะใช่ไหมครับแต่นี้ก็ดูเหมือนสมาร์ทโฟนชาวบ้านชาวบ้านปกติทั่วๆไปแอบเป็นทรงเดียวกับ Strict Edition นะครับของ อาร์ โอ จี เลยและตัวที่ผมได้มาเป็น RAM แปด กิกะไบต์ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับสี Cosmos Cosmos เคยดูปะ สีอุลตร้าแมนไงเออถึงแม้ว่าเราจะแกะนอกสถานที่ก็ตามนะครับแต่ว่าเราก็แกะกันแบบเรียบร้อยนิดนึงนะครับเราจะไม่โบ๊ะบะโบ๊ะบะเหมือนช่องอะไรนะแซบแซบสับสาบเลย <laughs> ด้วยความที่เป็นกล่องทรงนี้นะครับก็ต้องทำการเขย่าซะหน่อยละกันนะครับ อันนี้เป็นเสียงแบบ mechanical นะครับผมทำเอง <laughs> มาพากทับยังไม่พอยังมาทำเสียง mechanical อีกเนี่ย <laughs> โอเคกึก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 โอ้โหเขย่าเป็น ซี เอ็ม ซี เลยซะทีเดียวโอ้โหมันจะพังก็ตอนนี้แหละครับเอ้ยเรียบร้อยนะครับด้านบนกล่องนี้ไม่มีอะไรบอแบนะครับทิ้งไปเลยแล้วกันเอ๊ะหรือว่าจะเอ๊ะไม่เอาดีตั้งไว้ดีกว่าหรือว่าเอ๊ะไว้นี่นี่นี่หรือหรือจะไว้ประจานแล้วกัน <laughs> เออว่าไปนั่นเอาวางไว้ข้างๆแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแกะออกให้ก็ได้เอออ่ะโอเคได้นะหล่อเท่นะอ่ะเดี๋ยวต่อมาครับเราก็จะเจอกับกล่องอีกหนึ่งใบนะครับเป็นกล่องคู่มือซึ่งคุณสามารถเปิดด้านหลังแบบนี้ได้นะครับแล้วคุณจะเจอกับเข็มจิ้มการ์ดซิมนะครับที่ดีไซน์ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับรุ่นก่อนที่ผมเคยแกะกล่องเนี่ยไอตัว Red Magic ห้า เอส โอ้โห ดูดีครับเป็นสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน ว่ากันไป ถัดไปครับก็จะมี เคสครับทุกคน แถมเคสมาให้ด้วย เออ นี่ด้านในครับที่จะเป็นเคสใสแบบนี้นะครับ เออ ดูจากดีไซน์แล้วเฮ้ย เหมือนมือถือทรงปกติทั่วไปมากเลยชาวบ้านชาวบ้าน เป็นเคสยางนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นคู่มือนี่บัตร warranty ต่างๆนะครับ ก็สามารถอ่านกันอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอ่านกันอยู่แล้ว ทิ้งไปแล้วกันนะครับถัดไปก็จะเป็นตัวสมาร์ทโฟนของเรา เดี๋ยวค่อยพามาดูทีเดียวนะครับถัดลงไปก็จะเป็นพลาสติกนะครับคั่นตรงกลางเอาไว้ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับ ตัวนี้สายชาร์จเหมือนเดิมเป๊ะเลยเป็นสีแดงหัวสีดำครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A ไป USB Type-C นะครับ ยาวประมาณ สาม กิโลเมตร ยาวเหยียดจัดประมาณนี้ แต่ว่าปกตินะครับ สายชาร์จปกติมาก แล้วก็มีตัวแปลงมาให้ด้วยครับ เป็นตัวแปลง USB Type-C ไป พอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตร แสดงว่าตัวนี้น่าจะไม่มีรูหูฟังนะครับ ก็มีมาให้เลยเรียบร้อย แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ บอแบ แล้วถัดลงไปนะครับ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ นี่คืออะแดปเตอร์ขากลม ดูก๋องแก๋งนิดนึงนะ ผมว่ามันก๋องแก๋งนิดหน่อย ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟที่กำลังไฟเอ่อสามสิบ วัตต์นะครับ เห็นไหม คุณดูดิ เอ้ยตากล้องถ่ายดีๆดิ ให้มันเห็นดิ เนี่ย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 โอ้โยกไปโยกมา อันนี้นี่นี่นี่สามสิบ วัตต์ เห็นไหม เออ นี่สามสิบ วัตต์นะครับ เห็นไหม นี่ไงเรียบร้อยนะครับ สมมติว่าในกล่องก็มีอะแดปเตอร์นะครับ สามสิบ วัตต์ มีตัวแปลงหูฟังนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ แล้วก็มีเคสใสนะครับ แล้วก็มีฝากล่อง <laughs> เราเล่นนะครับ แล้วก็มีสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวพามาดูสมาร์ทโฟนแบบละเอียดหน่อยดีกว่านะครับ ไปไปดูดีกว่า ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็เหลือแค่ตัวสมาร์ทโฟนกับเคสแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสมาร์ทโฟนกัน ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์สแกนลายมืออยู่ใต้หน้าจออยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูฝาหลังกันหน่อยดีกว่านะครับ ขออนุญาตซูเอ้ย จะไม่ใช่ซูมันนั้นหมายถึงว่าดูวันนี้ดิดูนี่ เออ ดูนี่ เออ ดึงพลาสติกออกก่อนนะครับ ปื๊ด โอ้โห เท่จัดจัดนะครับ โอ้โห หล่อเท่มาก เป็นผิวกระจกนะครับ เออ แล้วดูดิ มันมีความอวกาศนิดๆนะ แต่ว่ามันไม่ได้ดูเวอร์วัง เออ มันดูหล่อเท่แบบเรียบหรู คล้ายๆกับสมาร์ทโฟนทั่วๆไป แต่ว่าก็ยังดูหล่อเท่อยู่นะ โอ้โห ลองซูมมานิดนึง เออ ดูดิ แม่ดูออกไหมเนี่ย <laughs> เออ คุณดูการสะท้อนแสงของเขาสิครับ คือมันจะเหมือนเป็นเคฟล่า แต่ว่ามันเป็นกระจกนะ เออ แล้วก็ไม่ติดรอยนิ้วมือนะครับ แล้วก็สะท้อนยับยับเลยทีเดียว แต่ดูดีมากครับ วัสดุเฟรมเครื่องเป็นอลูมิเนียมนะครับ โอ้โห เข้างานประกอบได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆครับ พอร์ตให้มาครบเลย ด้านบนมีไมโครโฟนหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีไม่มีรูฟังแล้วนะครับ เออ เห็นไหม จะมีลำโพงด้วยนะครับ แล้วก็มีไมโครโฟน พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type-C นะครับ แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าผมแกะกล่องมาปีกว่า แล้วผมลืมเอาเข็มจิ้มถาดซิมมาไว้แก <laughs> เดี๋ยวผมขอหยิบขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะหานานนิดนึงนะ โอเคมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตจิ้มไปสักนิดแล้วกัน ปั๊บ โอเค เป็นแบบนี้ เป็นแบบสองซิมนะครับ ก็ใส่ได้สองซิมที่เป็น ห้าจี นะครับ ซิมหนึ่ง ซิมสอง ค่อนข้างชัดเจนมากๆ ทำมาดีนะเนี่ย โอเค ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดูตัวโมดูลกล้องนะครับ ที่นูนขึ้นมาพอสมควร แล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็มี trigger มาให้เหมือนเดิมเลย เป็นสมาร์ทโฟนที่ดูเหมือนกับสมาร์ทโฟน traditional แต่ว่ากดเป็นแบบ trigger อย่างนี้ได้ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เออ หล่อเท่มาก สัมผัสดีมากครับ วัสดุแบบ อื้อหือ มันมีความตัดขอบเหลี่ยมๆต่างๆ แล้วแบบจับแล้วดู gaming พอสมควรเลยนะ แล้วเคสนี่เขาก็เจาะรูเอาไว้เห็นไหมครับ เออ เขาเจาะรูเว้นเอาไว้แล้วเรียบร้อย ใส่เคสปั๊บ โอ้ ใส่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเคสนะครับ ซึ่งก็เว้นไว้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถกดได้เลยนะ ค่อนข้างกดได้ง่ายเลย มันพอดีเป๊ะเลยเห็นปะ เออ มันกดถนัดมือดีนะ อันนี้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ลองถอดออกมาหน่อยนิดนึงแล้วกันนะ มาดูเสารับสัญญาณนิดนึงครับ คือเสารับสัญญาณเยอะมาก หนึ่ง จุดครับ เห็นไหม หนึ่ง จุด เออ แล้วก็มีจุดที่สองเป็นเส้นๆนะครับ แล้ว สาม จุดอยู่ตรงนี้นะครับ สี่ แล้วก็ ห้า นะครับ แล้ว หก แล้วก็ เจ็ด มีทั้งหมดประมาณ เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด แปด จุดประมาณนั้นนะ เออ ประมาณนั้นนะครับ คือรอบตัวเครื่องเลย เบ้ากล้องก็หน้าตาแบบนี้ มีทั้งหมด สี่ กล้องนะครับ เอาขยับไปดิ เออ เอาประมาณนี้ เออ เอาได้ยัง เอาได้แล้ว เบ้ากล้องมี สี่ กล้องนะครับ ก็ประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มี Ultra Wide มี Macro แล้วก็ Depth Camera สี่ กล้องด้วยกัน หล่อเท่มากเลยอ่ะ เออ แล้วก็ตรงนี้มีคำว่า Powered by nubia นะครับ ชัดเจนมากมายว่าเป็นของ nubia นะครับ ว่าแต่ว่าดีไซน์มันก็ดูไม่ได้อวกาศเกินอ่ะ เออ ถือใช้งานก็น่าจะเป็นมิตรกับผู้คนนะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วตัวนี้ติดฟิล์มมาให้เลยอ่ะ นี่แกะออกมาจากกล่องก็มีฟิล์มมาให้เลยนะครับ ไม่ต้องหาซื้อเพิ่มใดๆเนาะ ใช้ได้เลยนะครับ
Twelve seconds later.
โอเคมาแล้วครับ ตอนนี้เป็น ROM Global นะครับทุกคนก็คือจะมีภาษาไทยนะครับ ตัวนี้นี่กดเข้าไปนะครับ มีภาษาไทยเป็น ROM Global แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งค่าออฟไลน์ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าบริเวณตรงนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรใช้ <laughs> เดี๋ยวดาวน์โหลดแอปอะไรช้านิดนึงนะครับ ก็มี Google ไว้ใช้แน่นอนครับ เป็น ROM Global แน่นอน ส่วนเรื่องของหน้าจอเนี่ยผมว่าสู้แสงใช้ได้เลยนะครับ ดูดิ เออ ใช้ได้เลยนะ แล้วก็เรื่องของความลื่นไหลเนี่ยใช้ได้เลยครับ เป็นจอแบบ AMOLED นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วย ลื่นปื๊ดกึ๊ดการ์ดมาก คุณดูผม touch screen ดิ โอ้โห มาดูการตั้งค่านิดนึงครับ หน้า interface เนี่ย คล้ายๆกับตัวรุ่นก่อนหน้าที่ผมเคยใช้นะ อย่าง Red Magic ห้า เอส ซึ่งมันก็คล้ายๆเดิมนะครับ อืม มันดูง่ายเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนความลื่นนี่คือปัดไปปัดมานี่ลื่นปื๊ดมากนะครับ เออ มันดูเป็นมือถือที่เป็นมิตรกับผู้คนนะ ไม่ได้ gaming อวกาศเกินนะครับ ในหน้าเกี่ยวกับเนี่ยก็ตัวนี้เป็น RAM แปด กิก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้จะเช็คอะไรนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ต ส่วนเรื่องของ Wi-Fi แถวนี้มี Wi-Fi ไหมเนี่ย เฮ้ย พอดีมีคนปล่อย Wi-Fi พอดีนะครับ นี่ไง เป็นแบบ Wi-Fi หก นะครับ เออ จริงๆ ด้วย เอส โอ ซี นะครับ Snapdragon แปดแปดแปด เขารองรับ Wi-Fi หก อยู่แล้วนะครับ เออ แถวนี้มีคนปล่อย Wi-Fi หก ซะด้วย จอ Feeling Touch ดีมากเลยนะครับ ทัชสกรีนติดนิ้วมาก พวก ยู ไอ ต่างๆ คล้ายๆเดิมนะครับ ที่เป็น Red Magic ยู ไอ หน้าตา ยู ไอ ก็คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ผมมองว่ามันดูเป็นมิตรกับผู้คนนะ ผมว่ามันไม่ได้ดูอวกาศ gaming จ๋าๆ จัดๆ ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องกันหน่อยดีกว่านะครับ ตัวกล้อง อืม ยู ไอ เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ ตัว Red Magic คือเหมือนเดิมเป๊ะ พวกเมนูต่างๆ ด้านบน ด้านล่าง การจัดเรียงนะครับ ลักษณะการชัตเตอร์คือเหมือนกันเป๊ะนะ ลองถ่ายรูปให้ดูสักหน่อยแล้วกัน แชะ นี่ แล้วก็มีวิดีโอด้วยนะครับ ตรงนี้วิดีโอการสั่นพิเศษมีมาให้ด้วย นี่ มีฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ก็ฟิลเตอร์ปกติทั่วไปนะครับ มีปกติเลยอะผมว่าเป็นฟิลเตอร์ที่มีมาให้ปกตินะครับ แล้วก็เรื่องของ resolution ครับ ตัวนี้กล้องหลังนะ ถ่ายได้สูงสุดที่ แปด เค นะครับ แต่เขา recommend ว่า outdoor use แต่เอาจริง สี่ เค หกสิบ นี่น่าจะ work สุดนะครับ Ultra เอช ดี นั่นนู่นนี่ Full เอช ดี หกสิบ ได้หมดเลยนะครับ นี่ถ่ายได้เช่นเดียวกันนะครับ เปิด grid นั่นนู่นนี่ location โอ้ ปกตินะครับ Ultra wide ถ่ายวิดีโอไงวะเนี่ย เออ ถ่ายไงวะ <laughs> Ultra wide ถ่ายวิดีโอไงวะเนี่ย จริงไหมวะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย เอา พันแปดสิบ สามสิบ ดิ Ultra wide ถ่ายไงวะเนี่ย เปลี่ยนเลนส์ไงอะ เออ เปลี่ยนไงวะเนี่ย ผมหาไม่เจอครับวิดีโอสลับกล้องได้แต่ว่า เอ้า แล้วยังไงมีฟิลเตอร์ มีเมนูตั้งค่า แล้วมันถ่ายยังไงวะ Ultra wide Full เอช ดี สามสิบ นะครับสำหรับวิดีโอกล้องหน้านะ ได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ แม่เซ็งเลยนะ หกสิบ เฟรมก็ยังไม่ได้ เออวะ อะไรวะเนี่ย อ่า โหมดกลางคืนกล้องหน้าถ่ายได้นะครับ กล้องหลังก็ถ่ายได้นะครับ โหมด Portrait หน้าชัดหลังเบลอ กล้องหน้าก็ถ่ายได้เหมือนกันนะครับ ลองถ่ายสักรูปหนึ่งหน่อยแล้วกันนะ มืออาจจะสั่นๆนิดนึง มีการโหลดโหลดนิดนึงนะครับ เราใส่ประมวลผลอยู่ ประมาณนี้ เออ <laughs> ประมาณนี้นะครับ หิวข้าวจัดมืออาจจะสั่นนิดนึง ดูรูปอาหารสิ โอ้ โอ้ จริงๆ รายละเอียดดีมากเลยครับ แล้วก็สีสันเนี่ยผมว่าดูดีกว่าของจริงอีกนะ คือสีสันดีกว่าคุณเทียบเอาอย่างนี้ดูดิ โอ้ ต่างกันคนละเรื่องเลยนะฮะ คือไม่ใช่เป็นที่กล้องที่ผมถ่ายนะ คือมันต่างกันจริงๆนะ เออ ในจอมันดูดีมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ น่ากินของจริงเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านของโหมดโปรนะครับ ก็ปรับ ไอ เอส โอ ได้สูงสุดที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย เลยนะครับ เยอะมากเลยนะ นี่มือถือ gaming จริงป่าวะเนี่ย โอ้ สองหมื่นห้าพันหกร้อย เลยนะครับ part ของ Speed Shutter นะครับ ตัวนี้ลากได้ยาวนานที่สุดที่ หกสิบ วินาที โอ้โหมือถือ gaming ลากได้ หกสิบ วินาทีบ้าบอคอแตกไปแล้ว โอ้โห โหดจัดๆเลยนะครับ แล้วถัดไปไปดูซิถ่ายไฟล์ RAW ได้หรือเปล่า มันมีฟิลเตอร์ มีล็อก เอ เอฟ ล็อกค่าชดเชยแสง ล็อก white balance กดล็อกได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เออ แต่ว่าในโหมด Pro เนี่ยมันมี Ultra Wide ว่ะ อันนั้นเป็นการถ่ายภาพนิ่งมีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของเมนูไม่เห็นมีไฟล์ RAW เลยนะครับ เออ ไม่มี RAW ไฟล์ให้ถ่าย เออ หาไม่เจอฮะ <laughs> หาไม่เจอนะฮะ โอเค แล้วก็โหมดถัดไปเป็น Camera Family ที่เป็นโหมดลูกเล่นเพิ่มเติมที่มีเยอะมากนะครับ ซึ่งหน้าตาไอคอนคล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับ ก็เป็น ยู ไอ ตัวเดิม เออ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับตัวลูกเล่นที่มีมาให้เพิ่มเติมซึ่งเยอะมาก เดี๋ยวไปลองเล่นมาให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ อืม แล้วก็มีโหมดเกมไหมผมหาก่อนนะ เหมือนกับว่ามันจะไม่มี game mode จริงๆมันจะมี trigger ครับ กดกึกกักกึกแล้วก็เข้าได้เลย แต่ว่าไม่มีครับ หาไม่เจอ เข้าไงวะเนี่ย เอ่อ ในการตั้งค่าเหรอ เอ่อ ตั้งค่า Neo เอ ไอ เหรอ ไม่ใช่ เอ่อ ไม่หา ไม่เจอว่ะครับทุกคน ไหนวะเนี่ย เอ่อ ไม่มีแถบเครื่องมือก็ไม่มีครับ เอ่อ ไม่มี อยู่ไหนวะเนี่ย Extreme Device คืออะไร อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมของ Red Magic นะครับ นี่มีหูฟัง True Wireless มีจอย มีพัดลม อะไรอย่างนี้นะครับ มีพัดลมด้วย นี่หน้าตามีโอ้โหโฟกัส เออ นี่มาแล้วครับ พัดลมแยกอะไรอย่างนี้ เออ มีจอยสติ๊กด้านข้างนี้ ก็ถ้าใครมีอุปกรณ์มาต่อพ่วงตรงนี้ได้เลยนะครับ เออ มันตั้งค่าได้ แล้วก็ยังไม่เห็นโหมดเกมนะ ผมหาไม่เจอว่ะทุกคน สงสัยต้องลงเกมก่อนหรือเปล่า อันนี้เป็น Always on Display นะครับ เปลี่ยนหน้าจอติดตลอดเวลาดับเครื่อง หาไม่เจอว่ะทุกคน เออ มันเหมือนเป็นมือถือทั่วไปเลยอะ เออว่ะ งงครับ <laughs> อาจจะหาไม่เจอ เดี๋ยวลองลงเกมดูก่อนเผื่อว่ามันจะได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแกะกล่องพรีวิวตัว Red Magic หก Racing นะครับ หรือว่า หก อาร์ นั่นเอง จริงๆมันเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปมากเลยอะ แค่มันขี้โกงกว่า เพราะมันมี trigger อะ ไอ้ด้านข้างกดอย่างเงี้ยได้ เออ เดี๋ยวไปลองให้ดูก่อนแล้วกันว่ามัน setting ยังไง เพราะว่าวันนี้แกะกล่องนอกสถานที่จริงๆก็อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะ ขอกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากให้ทดสอบอะไรคอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวทดสอบให้นะครับ เดี๋ยว test อะไร เดี๋ยวจัดให้เลยเต็มที่ เต็มเหนียวแน่นอน ถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้ การแกะกล่องแบบนี้นะครับ มาริมทะเลอะไรเงี้ย <laughs> ก็เรียนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดดิ่ง กดติดตาม กดแจ้งเตือน กดอะไรก็ได้แล้วแต่จะกดนะครับ เป็นกำลังใจผม แล้วก็ไอ้ทีมงานให้ผมด้วยทุกคน เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวิดีโอนี้ see youกันวันบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ขอกินข้าวก่อนนะ อันนี้กินได้ปะ เออ กินด้วยดิ กูกินด้วย กูกินด้วยดิ กูเป็นคนพากย์กินด้วยดิ